สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยเลยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวครับที่อำเภอชนุมานในวันที่ 15 ธันวาคม 2560 ในพิธีครับเปิดโครงการศูนย์การค้าเคียงโขงอำเภอชนุมาน โดยมีพ่อเมือง ชนุมานได้มาเป็นประธานครับพันจ่าเอกสุวินห้องแซงนายอำเภอชนุมานมาเป็นประธานเปิดโครงการศูนย์การค้าแห่งนี้มีนายวุฒินันท์ทาภารักษ์ประธานคณะกรรมการผู้จัดการบริษัท ดีเฮ้าส์อินเตอร์เทคครับ และนางอำไพทาภารักษ์รองประธานผู้จัดการและตลอดทั้งคณะกรรมการ บริษัทดีเฮ้าส์อินเตอร์เทคครับในการเปิด ศูนย์การค้าอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 3 ห้องนอน ห้องใหญ่ห้องโถงครับนี่ครับเป็นโครงการที่กลางใจเมืองชนุมานมี ยามเช้าก็มีพิธีทำบุญตักบาตรนำโดยพระอาจารย์ประยูรเจ้าอาวาสวัดหินสิว พระอาจารย์คำนวณเจ้าอาวาสวัดป่าเทพนิมิตรจังหวัดมุกดาหาร พระอาจารย์เมี่ยงครับเจ้าอาวาสวัดภูหินเหล็กไฟพร้อมคณะสงฆ์มาอนุโมทนาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลในการเปิดครับศูนย์การค้าในวันนี้ก็มีพิธีพราหมณ์อีกด้วยบวงสรวงด้วยก็มีท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานมีนายสวัยสะอาดกับผอ.ธนรัตน์พื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ และนายทศพลกระแสเสนนายกเทศมนตรี เทศบาลสนุมานตลอดทั้งนิคมทหารผ่านศึก ชนุมานและ ครับท่านนางสิริรัตน์ แสงย้อยประธานแม่บ้านตำรวจสภ.ปทุมราชวงศาพร้อมคณะและพันตำรวจโท อำนาจและพร้อมคณะด้วยครับมาร่วม เพื่อเป็นสิริมงคลในการเปิดศูนย์การค้าเคียงโขงในครั้งนี้ครับแต่ยังมีพิธีพราหมณ์อีกด้วยครับนี่นายวุฒินันท์ทาภารักษ์ยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าก็เชิญชวนผู้มีความประสงค์พี่น้องทำมาค้าขายอยากจะมาเป็นเจ้าของตึกเจ้าของ ห้องเจ้าของตึกมาทำมาค้าขายก็มาติดต่อได้ที่นี่แหละครับบริษัท ครับดีเฮ้าส์อินเตอร์เทคจำกัดในครั้งนี้ สนใจมาติดต่อสอบถามดูได้
มีนาโค โอมนะโม มหาลาภะ เรียกทรัพย์ ทรัพย์ไหลมา เรียกลาภ เกิดขึ้นทันตา เรียกยศถา เลื่อนขึ้นเร็วไว ทุกโศกโรคภัย พินาศดับไป ด้วยนะโมพุทธายะ จงมาบังเกิด เป็นมหาลาภะ ด้วยอุอะกะสะ
ด้วยอุอะกะสะ
อะโม